หรือว่า
คือเบลก็อย่างที่บอกนะเบลก็ทำบุญสำหรับเบลเบลเรียกว่าตามปกติ
อ่า
ทำบุญอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเออ
ค่ะ สร้างนู่นสร้างนี่สร้างโบสถ์วิหาร
ก็จะมีหมดไม่ว่าจะเป็นแบบทางแบบเรื่องของวัดหรือจะเป็นโรงพยาบาลหรือจะเป็นแบบเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหรือเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไหว้หมดเพราะว่าคือเหมือนด้วยงานเราและสายงานของเราเกี่ยวข้องกับเออหลายภาคส่วนค่ะเราก็จะต้องมีการแบบไหว้ให้ค่อนข้างครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เรียกว่าบุญส่งบุญนำพาให้เราแบบปัง
อ๋อสาธ
เออ
ุสาธุโอ้โห
บุญพาวาสนาส่งแฮ
หรือว่า
สาธุค่ะ
หรือว่าบุญหนุนพรีเซนเตอร์
เออ
<laughs> เอ้ยแต่มีคนเหมือนถามเบลเหมือนกันนะแบบเคล็ดลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
เออเบลจะแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าคืออย่างเวลาถ้าเบลจะแบบไหว้หรืออะไรอ่ะเบลจะมีการเล่าเรื่อง
อ่า
อ่าแบบแนะนำตัวหรือถ้าอย่างถ้าสมัยเหมือนตอนแบบตอนเข้าวงการเขาเรียกว่าอะไรแบบยังยังไม่ได้แบบถึงขนาดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยละกันก็จะบอกว่าเออเนี่ยหนูจะเอาเงินไปดูแลพ่อแม่นะแบบเออให้หนูเถอะหนูเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะเล่าเรื่องไปค่ะแต่ว่าคือเจตนาก็คือเพื่อเพื่อแบบได้สิ่งดีเพื่อต่อยอดในสิ่งที่ดีด้วยอ่า
โอ้ เออ เออทุกวันนี้ยังยังทำแบบนี้อยู่บ้างไหม
ก็มันก็ชินกับการพูดคุยไปแล้วค่ะ
อ่า
เรียกเรียกว่าอ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอน
เออ เหมือนแบบสนิทกันแล้ว
<laughs>
หรือเปล่าไม่รู้ค่ะก็แบบเออพูดพูดกันนาน
เออ
<laughs> พูดกันเยอะ
แล้ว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 วิธีการบนไหมอะครับพี่เบล
ไม่ค่อยคือไม่กล้าค่ะเป็นคนขี้ลืมมากเออเป็นคนขี้ลืมมากแล้วคือถ้าจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้เลยว่ามาจากไหนอย่างเงี้ย
มาจากไหนเออ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือปัง
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าล่าสุด
ยินดีค่ะ
ล่าสุดคือโคราชใช่ไหมคะที่ไป
ใช่ค่ะก็ไปได้ไปร่วมบุญสร้างเอ่ออาคารผู้ป่วยค่ะที่โรงพยาบาลประทายที่โคราชค่ะอันนี้ก็เอ่อเป็นบุญที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะคือสร้างอาคารเก้าชั้นเลยให้กับผู้ป่วยผู้ป่วยที่เหมือนเขาไม่ได้มีโอกาสในการแบบเข้าถึงการรักษาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบทางเจ้าภาพก็ก็ทุ่มเทเต็มที่มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เบลคะอย่างนี้มีแบบว่าเข้าฝันของพี่เบลไหมว่าเราจะทำบุญอะไรเงี้ย
เข้าฝัน
เข้าฝัน
ไม่มีเซนส์ไม่มีแบบแนวนั้นค่ะ
อ่ามีแต่ทำบุญรัวๆสามร้อยห้กสิบห้าวันทำบุญกี่วันคะ
โอ โอ้ยบางวันแบบรู้สึกอุ๊ยไม่ราบรื่นหรือเปล่าก็กดโอน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็มีค่ะก็มี
เออค่ะ
ก็คือเห็นเห็นเห็นผลทางตาทุกครั้งที่ทำบุญ
เบลไม่รู้แต่ว่าแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ก็ชอบทำอ่ะโอ้
อืม
ในหลายวัดเองก็อยากให้พี่เบลไปเพราะว่าไปแล้วก็แบบเป็นสะพานบุญเพราะว่าก็จะ
ค่ะก็ทำเรื่อย
ใช
มีหลายคนไป่ร่วมใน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 งานนั้นเยอะเหมือนกัน
ๆอ๋อค่ะก็อันนี้ก็อีกเหมือนกันก็คือไม่ไม่ได้แบบว่าจะต้องจะไปได้ทุกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เรื่องของคิวด้วยความเหมาะสมด้วยค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากดึงให้แบบเหมือนทุกคนแบบงมงายว่าเออทำบุญแล้วมันจะต้องได้ดีหรืออะไรนึกซะว่าเป็นเหมือนเรื่องของความสบายใจดีกว่า
น่าจะมีหลักบ้านมาเยอะไหมพี่เบลวัดต่างๆน่าจะแบบ
คือน่าจะมีค่ะผ่านพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มีมีแบบว่านอกเหนือจากการที่แบบทำบุญแล้วเขามาขออะไรอย่างเงี้ย มี direct มาขอ
มีตามเออมีค่ะมีค่ะ
เราได้เปิดอ่านได้เห็น
เบลอะไม่เห็นเองเพราะว่าเบลเบลไม่มีเวลาได้เช็คค่ะก็จะมีแบบเหมือนผ่านผู้จัดการบ้างอย่างงี้ซึ่งก็
แต่เราก็ไม่ได้ให้หมดเนาะ เราเราได้ให้บ้างไหม
ก็ก็ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือต้องต้องเป็นอะไรที่มันตรวจสอบได้ด้วยค่ะ
เออ
อย่างดารา
ก็คือกลัวมิจฉาชีพ
ด้วยค่ะ
ดาราหลายคนมักจะบอกว่าหนูเดือดร้อนจังเลยขอสักสามพันได้ไหมครับตอนนี้อะไรแบบเนี้ย
หมายถึงว่าเราตอนนี้
หนูเจออะไรแบบนี้บ้างไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงใคร
ตอนนี้ขอแล้วนะ
เลยเหรอตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวขอเจ้าของงานให้
เออไม่พี่เบลเคยเจอแบบนี้บ้างไหมกับกับตัวเอง
<laughs> กับตัวเบลไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อะค่ะอืม
อ่ะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแบบมา ตามบุญต่าง
ส่วนมากเบลจะขอกำลังใจแบบเออขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเออเป็นคลิปหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่จะส่งไปอะค่ะ
แล้วถ้าเจอ feel ขอเงินนี่เราจะรับมือยังไง
คือเราก็ก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีเงินค่ะ <laughs> ไม่ได้พกเงินค่ะ
ไม่มีเงิน เออ
<laughs> ไม่เคยมีเงินในกระเป๋าเลยค่ะแม่บ่นตลอดเลยค่ะ
ๆเออ
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องจริงค่ะ
คือไม่มีเงินในกระเป๋า
เอาจริงๆเบลล่าพกเงินเท่าไหร่อยากรู้อ่ะ
เออ
ความลับนางฟ้า
เป็น จริง
วันเนี้ย วันเนี้ยคือเยอะที่สุดแล้วในรอบแบบทั้งปีนี้เลยมั้งคือพันกว่าบาท
อ่าเท่าไหร่
พันกว่าบาท
มีแบงค์พันเลยอย่างเงี้ย
โอ้
เคยพกน้อยที่สุดคือเท่าไหร่
ค่ะ ห้าบาทก็มียี่สิบก็มี
เบลไม่ต้องความคิดขนาด
ไม่คือคือคือยางแตกรถรถพังหรือว่าระหว่างทาง
แล้วคือบางทีไปกินข้าวหรืออะไรแบบอยากจะติปที่ร้านอย่างเงี้ยก็คือควักออกมาแบบ อายเขินนิดนึงเออมีโอนไหมคะแบบสแกนไหมคะ
แล้วแล้วแล้วทำไมวันนี้ถึงเป็นพันกว่าบาทได้พี่เบล
เออ
ก็
สงสัยได้ทิป
มันบังเอิญอยู่ในกระเป๋าค่ะ
อ่า
<laughs> ซึ่งแบบบังเอิญได้ใช้กระเป๋าใบนี้แล้วมันก็บังเอิญอยู่ในกระเป๋าค่ะ
อ๋อมันมีอยู่ในกระเป๋าอยู่
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็คือเขาทำคอนเทนต์กันอยู่เนาะความลับของเบลล่าก็คือพกเงิน
ชีวิต
ไม่ถึงห้าบาทเนี่ยหรอ
เออพกเงินให้น้อยที่สุดจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพ
แล้วแล้วแล้วมันเคยจวนตัวถึงขั้นแบบอุ้ยจะจะทำยังไงดีกับกับมันไม่มีจะจ่ายเออมันมันเงินสด
เคยไหมถ้าว่าถ้าแบบ
แบตหมด
เงินสดไม่มีอ่ะ
ถ้าเขาไม่มีให้สแกนแต่ ในกระเป๋าเราก็ไม่มี
เราก็ไม่มีข้าวจะกินละมั้งอย่างนั้นนะ
โอ้โห
โอ้ย
หมดเวลา
ขอนึกก่อนนะ เงินหมดแล้วเดือดร้อนไม่เคยเคยแต่น้ำมันหมดแล้วเครื่องดับเนี่ยแหละค่ะ ก็อีกแล้วเหมือนกันก็คือขี้เกียจเติมน้ำมันเหมือนกันขี้เกียจพกพกเงินเลยค่ะ อะไรกันเนี่ย
หรือว่าเบลใช้ความเป็นเบลล่าใช่ไหมเป็น
อ่าอ่า
เป็นแม่นายนะ
เป็นเครดิตเป็นเครดิตตัวเอง
ไม่นายนะเดี๋ยวไม่นายเป็นจัดการ
เฮ้ยเหมือนเคยเลยอ่ะเหมือน
เหมือนเคยเลยมันมันบอก
เคยมาเคยมา
เฮ้ยเหรอ
เหมือนเคย
มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์นั้นไม่แน่ใจบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบมาจ่ายให้ทีหลังนะสัญญาเลยสัญญาเลยวันนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
แล้วเขาจ่ายยังเขาจ่ายยัง
แล้ว
คงจะเคลียร์ไปแล้วค่ะ
ไม่แล้วแล้วเขาเชื่อไหมว่านี่คือเบลล่า
เฮ้ย
ไม่เพราะว่าระดับ
เดี๋ยวไม่ได้ปลอมตัวไป
ระดับระดับเบลล่าไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะมีเออแบบนี้ไง
เออมันคงมันเคยมีนะอุบิเหตุเออใช่เคยมีค่ะ
ที่บอกเดี๋ยวมาจ่าย
จำรายละเอียดไม่ได้
หรือถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์เขาสามารถทักมาได้ไหม
อืม
เราสามารถเช็คบิลได้ตอนเนี้ย
มันไม่น่ามีแล้วนะคะสมัยนี้เขาสแกนกันได้แล้ว
อ๋อ อ่า
อ่ะมาเรื่องความรักเนาะอ่ะ
อ่ะพี่เบลขออนุญาตถาม
ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าไปเจอคุณพ่อ
พ่อ
อ๋อเป็นไงบ้างคะเออ
อ๋อค่ะ ก็ไปเอ่อร่วมงานอีเวนต์ค่ะของ Classic Boat House อยุ ยาค่ะคุณพ่อคุณวิวค่ะคือด้วยความที่เป็นอยุธยาพอพูดถึงอยุธยาปุ๊บก็
เบลล่า
เหมือนทางทางแบบคุณพ่อคุณวิวแล้วก็ทีมงานก็นึกถึงเราว่าเอ้ยเหมือนมาเยือนถิ่นอย่างเงี้ยเราไม่ไปได้ยังไงอะไรประมาณนั้นค่ะก็เลยเกิดเป็นที่มา
แสดงว่า นี่นี่คือแบบเป็นพรีเซนเตอร์เลยหรือว่ายังไงคะ
คือไปร่วมงานค่ะไปร่วมอีเวนต์ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อเอ็นดูเราไหมหรือยังไง
แต่เหมือนมัน
อ๋อคือคุณพ่อใจดีอยู่แล้วค่ะค่ะก็เออก็เป็นเราเองนะที่แบบว่าอุ๊ยแบบแอบเกรงนิดนึงเพราะว่าทุก
เอ่ย
<laughs>
สายตาจับจ้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเห็นว่าไป ทางครอบครัวเขาก็เออไปกันครบทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
เหมือนเป็นการเปิดตัว่ไปในตัวหรือเปล่า
เป็นการเปิดตัวของเอ่อการล่องเรือ
เออ
อ่า
ที่อยุธยา ค่ะ
ไม่ได้เป็นการเปิดตัว
ซึ่งเราอยู่ในเรือนั้นด้วย
ซึ่งเราก็อยู่ค่ะ
นึกว่าเปิดตัวเรากับวิวอะไรอย่างงี้
<laughs> ลงเรือ ไม่ <laughs> เปิดตัวคู่คุณพ่อ
เออ
เปิดตัว
ใช่เพราะว่าในรูปมีแต่คุณพ่อ
ค่ะ
เออ
แล้วแล้ววิวว่าไงบ้างคะเขาว่าไงบ้างบอกอย่าเกรงหรืออะไรกันไหมเอ่ย
เอมก็ก็ไม่ได้ว่ายังไงค่ะเออ
งานนี้ใครติดต่อมาคะคือเป็นการติดต่อส่วน
เป็นทางเป็นทางทีมของคุณพ่อคุณวิวค่ะ
ไม่ได้มีแบบว่าคนมาเออมาแบบ
คุณวิวมีแบบว่าส่วนช่วยอะไรการดิว การครั้งนี้ไหม
ไม่มีไม่ได้มีส่วนช่วยค่ะคือเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรคือได้ได้รับการแบบเล่าเรื่องมาก่อนหน้านี้นิดนึงอยู่แล้วว่าเอออาจจะมีงานนี้นะอะไรอย่างงี้ก็พอจะว่างไหมช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยเหมือน
เราดันว่างพอดี
เกรินนำเออเออมันมีเกรินนำมาก่อน
เรา คือเราเออละครปิดแล้วพอดี
อ๋อ ไม่ได้เคลียร์คิวรอถูกปะ
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เคลียร์
เออ
<laughs> บังเอิญมากจริง
อ๋ออ๋ออ๋อ
จริงๆค่าจ้างนี่คือเป็นราคาเบลล่าหรือเป็นราคา
คุณวิวราคาครอบครัว
ครอบครัว ราคา
ราคาไหน
ๆอันนี้ไม่แน่ใจต้องถามหลังบ้าน
อ๋อ
หมดไม่อยู่แล้ว
เออ
หลายคนก็แบบหลายคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นสะใภ้ไปช่วยงานอะไรอย่างงี้ว่าที่สะใภ้ไปช่วย
ไปแล้ว
อันนี้
อ๋อไม่หรอก
งาน
เขาแซวเขาแซวกันนะโอ้
คือเป็นเป็นแบบว่าเป็นเรื่องของความเหมาะสมแหละเออคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นโลโก้ของจังหวัดอยุธยาไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือเอาจริงๆคือแบบเหมือนเออถ้าว่างก็อยากจะไปร่วมไปไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ก็คือไม่ได้เป็นแค่โลโก้ครอบครัว
ยังไงอะ
ก็คือไม่ใช่แค่เป็นแค่โลโก้ครอบครัวเขาใช่ไหมคะ
ยังไงอะไม่เข้าใจ
ใช่แต่เป็นของจังหวัดอยุธยา
เออจังหวัดอยุธยาค่ะ
แล้วตอนถ่ายถ่ายรูปรวมมัน feel แบบครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
feel แบบครอบครัว family
คือไม่ได้รู้สึกแบบไปในแง่นั้นแต่ว่าก็มีเหมือนเออพี่ๆหลายคนที่ก็รู้จักอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าขาดขาดคนสำคัญนะคะทำไมเขาไม่ได้ ถ่ายด้วย
ใช่ไม่ว่างค่ะติดงาน
ติดงาน
ค่ะ
มีมีดีลงานต่อหรือยังคะแบบว่าโปรเจกต์ต่อไป
งานต่อไป
งานต่อไป
ของเรา
เชิญสื่อไหม
เรา
คือเบ
จะได้เป็น
จะอยากเจออยาก
ลอ่ะ
พยาน
เห็น
เบลอ่ะก็พูดเหมือนที่เอ่อในวงในสัมภาษณ์เลยค่ะว่าเออแบบนึกถึงเบลได้นะคะ <laughs> เบลยินดีค่ะเบลยินดีช่วย
เพราะว่า เพราะเห็นเขาก็มีเออจะมีธุรกิจอะไร
อืม
จะไปร่วมแจมเปิดตัวด้วยไหมคะ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบแต่ว่าคือถ้าอะไรที่แบบเหมือนเหมาะสมหรือเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ก็ก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
อ่ะพี่ฝากเป็นการบ้าน อยากเห็นเบลล่ายืนคู่คุณวิวต่อหน้าสื่อ
เอ
เออ
เ
อ
งานหน้างาน
ออ
อีเวนต์
หน้า
งานอะไรดีอะคะ
เออ
เออเราให้เราให้คุณวิวกับเบลล่าไปไปคิดเป็นการบ้าน
ระวังนะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันไปอีกปี
โอ้ แรงมาก
จะแต่งงานแล้วเหรอ
จะไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า อยากเห็นคู่กันในงานหน้าเดี๋ยวจะได้เจอกันอีกยาวนะ
อ๋อ อ๋อ เพราะมันยากเพราะมันยาก
เอางี้สงกรานต์ละกันให้คุณริวใส่ชุดไทย
เออ
เราใส่ชุด
โจทย์แม่ก็ยากโจทย์แม่ก็ยากอีก
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมมีมีมีแบบคนติดต่อหรืออะไรเงี้ยเขามีเปอร์เซ็นต์ไหมแบบว่า
เออ
เอฟ ซี อะไรเงี้ยรอลุ้น
คือความจริงก็มีติดต่อแหละค่ะเพียงแต่ว่าคือเหมือนยังยังไม่ค่อยพร้อมค่ะ
ไม่พร้อมตรงไหนเอ่ยจัง
เออมันติดตรงไหนคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะเห็นแต่แบบว่า
คุณวิวปะคะเขาตื่นเต้นเลย
คือเออ ก็อะไรประมาณนั้น ค่ะ
ตอบไปเลยตอบผ่านไปเลยถ้าออก
เอา ถ้าออกงานคู่กันเราเขินหรือเขาเขิน
ผ่านไปเลย
คงจะไม่รู้จะมันยังคิดภาพไม่ออกเลยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
แต่เขาน่าจะชินแล้วนะเพราะว่าเออไปเจอแบบ
เจอคนเยอะอยู่
อุ๊ยแต่ไม่เคยเจอแบบนี้ไง ค่ะ
ไม่เคยเจอแบบพวกเรา
ต้องลองดู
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 อุ๊ยไม่ได้ว่าพี่ๆนะคะ
หรือว่า
ต้องลองดู
หรือว่าหรือว่ากลัวเขาหลุดข้างรัก
วาย
อ๋อ
วาย
เจอกันปีหน้า
ก็เป็นไปได้
แต่เบลไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพูดออกพูดว่าเป็นแฟน
ค่ะ
ไว้อืม
เพราะว่าเขาอินไงก็เลยถามว่าเขาก็พูดไง
อ๋อ
คือเอางี้ดีกว่าค่ะรอให้เขามาก่อนเถอะนะคะ
เออ อย่าช้านะ
เมื่อไหร่ดีนัดกันเลยดีกว่า
เออ
อุ้ยจ้างสิจ้าง
ตอบตอบ
เราเราไม่ด้วยความที่คุณวิวเขาแบบ แบบนามสกุลดังอะไรหลายคนก็ไม่กล้าจ้างไงแบบค่าตรงค่าตัวอะไรเงี้ยเออ
ไม่เกี่ยวค่ะ
คุยได้
คือไม่เกี่ยว
คุยกันได้ใช่ไหม
อ่าคุยได้
ไปตอนถามพี่พลอยได้เลย
ของของคุณวิวก็ติดต่อพลอยเหรอ
เอาเลยอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอาเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลองหาช่องทางเอาเองแล้วกันนะคะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณเวลา
ขอบคุณค่
สนุก
หลาย
ะ
แซว
หลายเรื่องหลายราว